อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ สื่อคืออะไรนะคะ สื่อการเรียนรู้คืออะไร มีลักษณะแบบไหน อะไรที่เราเรียกว่าสื่อนะคะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกันก่อนว่าสื่อหมายถึงอะไร สื่อภาษาอังกฤษหรือเราเรียกว่ามีเดียนั่นเองนะคะ หมายถึงตัวกลางที่ช่วยในการถ่ายทอดเรื่องราว ข่าวสาร ความรู้ เหตุการณ์ แนวคิด หรือว่าสถานการณ์ที่ผู้ส่งสารต้องการส่งไปยังผู้รับสารนะคะ อย่างเช่น อาจารย์ต้องการให้นักศึกษาเนี่ยทำนะคะ ให้นักศึกษาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยอาจารย์จะสั่งนะคะ สั่งเป็นคำพูดให้นักศึกษาได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดของอาจารย์ก็คือสื่อหรือว่าเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ให้กับนักศึกษา หรือว่าสิ่งที่อาจารย์ต้องการให้กับนักศึกษาได้รับรู้นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูสื่อการสอนหรือว่าสื่อการเรียนรู้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเรียกอย่างสละสลวยก็คือสื่อการเรียนรู้นั่นเอง ถ้าเกิดเรียกสั้นๆก็คือสื่อการสอนนะคะ หมายถึงตัวกลางหรือว่าสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ เทคนิควิธีการ หรือว่ารวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยในการถ่ายทอดเรื่องราว แล้วก็ความรู้จากผู้สอนไปยังผู้เรียนนะคะ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูด อาจจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ หรือจับต้องไม่ได้ อย่างเช่นวิธีการ เทคนิควิธีการต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นสื่อที่สามารถเดินได้ สื่อที่มีเสียง สื่อที่มีความรู้สึก ก็คือเป็นตัวของครูเองนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าสื่อเดินได้ก็คือครูนั่นเองนะคะ เรามาดูกันประเภทของสื่อการสอนนะคะ สื่อการสอนแบ่งออกเป็นกี่ประเภท มีนักวิชาการหลายท่านนะคะ ได้แบ่งประเภทของสื่อการสอนนะคะสำหรับในคลาสนี้นะคะ อาจารย์ขอเลือกนักวิชาการท่านนี้ก็คือชัยวงศ์พรหมวงศ์นะคะ ได้ให้แบ่งประเภทของสื่อไว้เป็นสามประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็จะเป็นสื่อประเภทวัสดุนั่นเอง สื่อประเภทวัสดุเป็นอย่างไรนะคะ เป็นสื่อที่มีขนาดเล็ก เขาให้คำนิยามไว้อย่างนี้นะคะ เป็นสื่อที่มีขนาดเล็ก แล้วก็เบา สื่อประเภทนี้เนี่ยสามารถผุพังได้ง่าย ได้แก่สื่อที่ครูจัดทำขึ้น สังเกตเห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่สื่อที่ครูทำขึ้นจะทำจากกระดาษนะคะ ทำจากกระดาษ ทำจากฟิวเจอร์บอร์ด จะไม่คงทนสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้นักเรียนได้เล่นได้เรียนรู้นะคะ ก็จะต้องมีการทนุถนอมนะคะ หรือว่าสื่อที่ครูจัดซื้อนะคะ สื่อที่ซื้อมา อย่างเช่นพวกแผ่นซีดี ภาพโปสเตอร์นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าสื่อประเภทวัสดุนะคะ ต่อไปประเภทที่สองนะคะ สื่อประเภทที่สองก็คือสื่อประเภทอุปกรณ์นั่นเอง เป็นสื่อที่มีลักษณะใหญ่นะคะ เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็มีน้ำหนัก สื่อประเภทนี้ก็ได้แก่พวก เครื่องฉายสไลด์ พวกโปรเจคเตอร์ พวกเครื่องเสียง โทรทัศน์นะคะ สื่อเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าสื่อประเภทอุปกรณ์ และสื่อประเภทสุดท้ายนะคะ สื่อประเภทที่สามก็คือพวกเทคนิควิธีการนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะบทบาทสมมุติสถานการณ์จำลอง จะเป็นการเล่านิทาน การสาธิตนะคะ หรือว่าการเล่นกระบะทรายของเด็กปฐมวัยนะคะ นั่นก็คือเป็นวิธีการ เนาะ ไม่สามารถ ออย่างเช่นบทบาทสมมุติ หรือว่าสถานการณ์จำลองเนี่ย บางทีเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นเป็นชิ้นเป็นอันให้เราจับต้องได้นะคะ อาจจะเป็นเทคนิควิธีการอย่างนี้ เรามาดูความสำคัญของสื่อการสอนระดับปฐมวัยนะคะ สื่อการสอนมีความสำคัญอย่างไร หรือว่าสื่อการเรียนรู้มีความสำคัญอย่างไร เรามาดูกันนะคะ หนึ่ง เป็นหัวใจของการจัดกิจกรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กเล็กๆเนี่ย เด็กปฐมวัยเนี่ยเป็นเด็กที่ตัวเล็กนะคะ ในสิ่งที่เป็น นามธรรมเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรับรู้ได้โดยตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เป็น เป็น เอ่อเป็นเป็นเป็นรูปธรรมนะคะ สามารถจับต้องได้ เขาก็จะเรียนรู้ได้ง่ายนะคะ ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยสำหรับเด็กปฐมวัย เขาจะ โลกของเขาเนี่ยยังแคบอยู่ เขาไม่สามารถรู้จักสิ่งต่างๆรอบตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ การใช้สื่อ สองนะคะ สำคัญอย่างไร ช่วยให้เด็กเกิดการจดจำสิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะถ้าเกิดว่าเด็กสามารถจับต้องได้หรือว่าสามารถเห็นได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ของจริง อาจจะจำลองขึ้นมา อาจจะเป็นโมเดลขึ้นมานะคะ เด็กก็สามารถจดจดจำได้นะคะ สาม ช่วยสร้างความสนใจนะคะ กระตุ้นความสนใจของเด็ก ถ้าเกิดว่าสื่อมีลักษณะสวยงามนะคะ ก็จะดึงดูดความสนใจจากเด็กได้นะคะ แล้วก็สี่ช่วยอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจได้ง่าย อย่างเช่นข้างต้นอาจารย์ได้บอกไว้แล้ว สิ่งที่เด็กจะเด็กปฐมวัยเนี่ยเด็กระดับนี้เนี่ยเขาจะไม่รู้จักอะไรที่เป็นนามธรรมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปธรรมเนาะ แล้วก็สุดท้ายช่วยพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะคะของเด็ก จากความสำคัญนะคะ มีนักวิชาการหลายท่านก็ได้แบ่งความสำคัญนะคะ หลายๆข้อไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ยึดยึดมาเท่านี้นะคะ ความสำคัญมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ ความรู้ในเรื่องของสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ประเภทของสื่อ แล้วก็ความสำคัญของสื่อการสอนของเด็กปฐมวัยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ก็ อยากจะให้นักศึกษานำไปใช้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์